สวัสดีครับผมเบย์ ริฟเฟอร์ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเชือด วันนี้ผมมีอะไรบางอย่างมานำเสนอ ได้ข่าวว่ามันเจ๋งมาก และชาวเกมเมอร์น่าจะถูกใจสิ่งนี้ เราจะมาสัมผัสไปพร้อมกัน มันคือ ROG Strix Advantage Edition ความเจ๋งของมันก็คือมันเป็น gaming โน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู กับการ์ดจอตัวโหดของ AMD นับว่าเป็นครั้งแรกที่เห็นอะไรอย่างนี้ และผมก็ตื่นเต้นมากหลังจากที่ได้เห็นผลทดสอบของมัน ชำแหละเลยดีกว่า ผลทดสอบมันก็เท่านั้น สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าเมียเห็นคนเดียว เพราะฉะนั้นระวังด้วยพ่อบ้านทั้งหลาย นี่เป็นเครื่องทดสอบนะครับ ในไทยยังไม่มีขาย ต้องเบาๆมือหน่อย หล่นขึ้นมาเดี๋ยวจะซวย หลบไปก่อน ดูในกล่องสิ ให้อะไรบ้าง ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นคู่มือ กูจะเดาทำไมก็เปิดดูสิ เออ คู่มือจริงๆด้วย ถามว่าอ่านไหม ยังไม่ใช่ตอนนี้ และไอ้นี่ก็คงจะเป็น ROG Cap สำหรับถอดเปลี่ยน เปลี่ยนยังไงและเพื่ออะไร เดี๋ยวค่อยทำให้ดู เก็บไปก่อน ส่วนตรงนี้ก็คือ ชุดปลั๊กสำหรับต่อไฟเลี้ยง หลบไปก่อน และแน่นอนมันก็ต้องมีหัวปลั๊กมาให้ด้วย แกะเลยแล้วกัน อย่างนี้นะ วางไว้ หมดแค่นี้ เสียบไฟบ้าน เข้าด้านหลัง เพื่อให้เครื่องทำงานเต็มประสิทธิภาพที่สุด แต่ก่อนอื่นเลย เรามาดูฮาร์ดแวร์ที่ได้ก่อน ว่าราคานี้มันคุ้มไหม เดี๋ยวผมจะเฉลยราคาให้ฟังตอนท้ายๆ ส่วนตอนนี้หุบปากแล้วนั่งดู ประกอบการตัดสินใจ เปิดดูเลย เปิดก่อนได้เปรียบอยู่แล้ว เจ็ด เค มีเอฟเฟกต์ด้วย แค่เปิดเครื่องก็เท่แล้ว ยังไม่ถึง สิบ วิเข้าถึงเดสก์ท็อปแล้ว เร็วมาก มาดู property กันหน่อย เจอแรม สิบหก กิก Windows สิบ จะมีแถมมาให้กับเครื่องด้วยนะครับ เป็น Windows สิบ Home ส่วนพระเอกของงาน ก็คือการ์ดจอ AMD Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกแปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม จับคู่กับ ซี พี ยู Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ แปด Core สิบหก Thread ดันไปถึง สี่จุดหก สเปคนี้ผมกล้าพูดเลยว่าเล่นเกมเกรดตอง A ลื่นหัวแตก แต่อย่าเพิ่งรีบเชื่อ มาดูให้เห็นก่อน คีย์บอร์ดที่ได้ก็ โฟร์ Zone อาร์ จี บี รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก ประดับด้วย อาร์ จี บี Light Bar รอบตัวเครื่อง ปิดไฟคือสวยเลย ทีนี้มาดูด้านหลัง ไฟสีขาวครับ โลโก้ อาร์ โอ จี Republic of Gamer สัญลักษณ์ของคำว่าจบ แต่อย่าได้ให้มนุษย์เมียรู้ราคานะครับพ่อบ้านทั้งหลาย ไม่เช่นนั้นคุณจะจบซะเอง ชีวิตติด อาร์ จี บี แสงกำลังดีไม่แยงตาเกินไป เปิดไฟเถอะ กลัวผี ผมคงไม่ต้องพูดถึงข้อมูลทางเทคนิคเชิงลึกนะครับ ผมไม่ใช่ช่าง เป็นแค่ Advanced User คนหนึ่ง ที่จะตัดสินว่าอะไรดีไม่ดีผ่านการสัมผัสจริงเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมจะเอาเจ้าเครื่องนี้มาเชือดโดยการเล่นเกมโหดๆ แดกทรัพยากรเยอะๆ ดูซิว่ามันจะรอดจากการทรมานของผมได้แค่ไหน และถ้ากากผมจะด่าให้เละเลย แผ่นพาเนลด้านหลังถอดออกได้นะครับ ให้มาเป็น part เปลี่ยนนะครับ สีควันบุหรี่ใสกับสีเงินทึบ ใส่แล้วจะเป็นยังไง มันก็ต้องลอง กูมีสองสี double สี กดแล้วดันเพื่อถอดออก เป็นที่มาของคำว่า กดดัน แบบนี้ ถามว่าเพื่ออะไร ก็คงจะสวยงามล้วนๆ สาม อาร์ นี่น่าจะพิเศษสุด อาร์ โอ จี Ryzen Radeon ใส่นี้ไปแล้วกัน โน้ตบุ๊กเล่นเกมที่ยิ่งใหญ่จะมาพร้อมกับความร้อนที่ใหญ่ยิ่ง และนี่คือ Vapor Chamber ที่จะระบายมันออกอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีหลัง ตอนนี้โหลดเกมก่อน Wi-Fi มันช้า เสียบแลนดีกว่า เกมที่ผมจะหยิบขึ้นมาใช้ทรมานเครื่องสำหรับวันนี้ก็คือ Red Dead Redemption สอง หรือแดงตายไถ่ถอนที่พวกคุณเรียกกัน เพราะผมคิดว่ามันคือเกมที่ปราบเซียนที่สุดณเวลานี้ ในการแดกทรัพยากรเครื่องแบบ Open World และใช้โปรแกรม XSplit จับภาพหน้าจอจากอีกเครื่องหนึ่ง แต่ผมจะโหลดใส่เครื่องนี้ไว้ด้วย แล้วก็ตั้งกล้องให้เห็นหน้าจอ ขณะที่ผมกำลังทดสอบ เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่าอัดจากเครื่องนี้จริงๆ ไม่ใช่เล่นบน พี ซี อัดหน้าจอแล้วตอแหลว่าใช้เครื่องนี้เล่น โอเค ไฟล์ใหญ่มาก รอสักพัก และแล้วผมก็โหลดเสร็จ ถอดสายแลน วางที่เดิมแล้วมาต่อ Wi-Fi ผมจะ set up เรื่องการ login ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ผมจะควบคุมด้วยจอยไร้สายนะครับ ไม่ได้เซียนหรืออะไร ขี้เกียจต่อคีย์บอร์ดกับเมาส์ มาดู setup ให้เห็นกันจะๆว่าผมอัดยังไง จะได้ไม่มางงกันว่าเฮ้ยมึงโม้หรือเปล่า นี่ครับ ผมโยง เอช ดี เอ็ม ไอ ออกมาเข้า Capture Card แล้วเอา Capture Card เสียบเข้า พี ซี เครื่องหลักของผม สำหรับการอัดวิดีโอล้วนๆ พี ซี ของผมจะแค่ทำหน้าที่อัด footage ไม่ได้ใช้เล่นแต่อย่างใด ไอ้เครื่องเล่นคือเครื่องนี้ โอเค ตั้งกล้องให้เห็นกันเลยครับ ว่าเล่นด้วยโน้ตบุ๊กจริงๆ ได้ยินเสียงพัดลมไหม ตอนนี้ปรับไปที่โหมด Performance อยู่นะครับ เมนูหลัก ไปที่ Setting ก่อนเลย ปรับกราฟิกให้เห็นกันสดๆ Display Color Blind Q Effect H U D เอ้ย ไม่เกี่ยว อันนี้มันของตัวเกม ไปที่กราฟิก ขนาดหน้าจอ หนึ่งพันแปดสิบ พี Refresh Rate สามร้อย VSync เปิดทุกอย่างเปิด ดันขึ้น Ultra กับ High เอ้ย ไอ้นี่ปิดไว้เปิดซะ คูณสี่ไปเลย Advanced Graphic จะยังไม่แตะนะครับ เดี๋ยวเครื่องแม่งบึ้มขึ้นมา อันนี้เครื่องทดสอบ เดี๋ยวกูซวย โอเค Apply เรียบร้อย เข้าเกมกันเลย รอ loading ก่อน เกมแนว Open World มันก็จะโหลดนานนิดนึง ทำใจซะ แต่จะโหลดแค่ครั้งเดียวตลอดการเล่น โอเคก็ไม่นานเท่าไหร่ มาถึงเจอหมอก เจอพื้นเปียกก่อนเลย เอาอ๋อ auto save ผมเล่นทิ้งไว้นะครับ เล่นซ้ำรอบที่สามแล้วเนี่ย พื้นเปียก detail สวยๆเลยครับ ไม่มีคำว่ากระตุกแม้แต่นิด ม้าตัวนี้ของผมชื่อเรจิน่านะครับ
That's better, girl.
ไม่ใช่โอโลละ ใครเคยดูในโปรเจกต์เดิมที่ผมทำไว้ มันจะชื่อโอโล เจ้านี่ชื่อเรจิน่า
It's okay, girl.
ชื่อลูกสาวผม อ่ะ
Eat this.
แดกซะ ไปเดี๋ยวไปหาควบม้าเร็วๆ ไปสัมผัสกับแสงและเอฟเฟกต์ธรรมชาติ ที่ตัวเกมจะโยนใส่เข้ามาในเครื่องเรา
Yeah.
ไงชาลส์
Yeah, good girl.
ทักทายหน่อยดีกว่า
You good, Charles?
เป็นไงชาลส์
Yeah.
เย้
Already wishing we left Sean hanging on that tree.
เริ่มจะคิดแล้วว่าเราควรปล่อยไอชอนห้อยอยู่บน ต้นไม้
Oh, I know what you mean.
<laughs> ฉันรู้นายหมายถึงอะไร คิดถึงจริงเว้ย อาเธอร์หม้อแกง ไม่ได้เล่นนานมาก
Okay, girl.
เดี๋ยวหาแสงแดดหน่อย แดดประมาณนี้ได้อยู่มั้ง
Yep.
แสงตะวันที่ปลายขอบฟ้า เอ้ย เสียงปืน โอเค บูซะหน่อยก็ไม่เร็ว พวกโอดิสโกแน่ๆ เอาละ
Yeah.
ไอ้พวกโอดิสโก หยุดเกวียนเดี๋ยวนี้
Whoa, you're all right.
พวกเราอยู่ในนั้น มันยิงตำรวจ พลเมืองดีมาช่วยแล้วครับพี่น้อง เอ้ย อยู่ไหนวะ บังคับด้วยจอย เออ อย่างงี้ หัวหัวหัวกูไป mark ม้าทำไมเนี่ย อ่ะซวยไปมึง <laughs> แม่ง mark ให้เอง เออโอ้มาไม่ ตาย
Get me the hell out of here.
เฮ้ยมาช่วยกูทีเฮ้ยไม่ตายเหรอซ้ำ ลุกไหมลุกไหม ไอ้พวกเวร โอ เค
I'm gonna tell the law all about you.
กูจะแจ้งตำรวจ
They ever come out here.
ถ้าเกิดมานะ ไหนใครจะแจ้งตำรวจเหรอ มึงจะแจ้งจริงดิ เข้าโหมด first person เนี่ย detail อาวุธครบ
You shoot that lock,
ยิงล็อก ให้หน่อย
I won't tell the law on you.
แล้วกูจะไม่แจ้งตำรวจ อ่ะโอเคกูช่วยมึง
I ride with Colm O'Driscoll.
กูเป็นลูกน้องคอมโอดิสโกเว้ยไอ้โง่อ้าวอ้าวกวนตีนละ ไอ้โง่อย่างนั้นเหรอ มึงสบประมาทอาเธอร์หม้อแกงได้อย่างไร มาเสร็จธุระ แวะเยี่ยวสักแป๊บ ไปดีกว่า Red Dead ก็อย่างนี้ครับมันจะมี random event เกิดขึ้นตรงหน้าตลอด บางทีก็โดนดักปล้น บางทีก็เจอคนดีในคราบโจร เกมแม่งโคตรมีเสน่ห์เลย เอฟเฟกต์พื้นทราย ทะเลหมอกท้องฟ้า มาครบ ไม่รู้สึกถึงความหน่วงเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่กระตุกเลย แม้จะมีการโหลดฉากและ เอ ไอ ด้านหน้าตลอด
Easy. Whoa.
อย่างกับภาพถ่าย โอเคเรามาดูเอฟเฟกต์ของวัตถุกัน เช่นปืน Cattleman Revolver กระบอกนี้ เห็นไหมถ้าเกิดปรับแค่ High หรือปรับแค่ Medium มันจะไม่มี detail เงาหรือรอยขีดข่วนเลยนะครับ จะเป็นแค่สีเทาโง่ๆ อ่ะเช็ด เช็ดให้วิ้ง ขนแขนของอาร์เธอร์ก็จะดูมีมิติมากขึ้น ที่ขัดตาอย่างเดียวคือขนม้าเนี่ยแหละ มันดูทับๆกันยังไงไม่รู้ เกมมันถูกทำมาแบบนี้ครับ ไม่เกี่ยวกับตัวเครื่อง โอเคสำหรับผมแค่นี้ยังไม่พอ ผมต้องการเห็นเลข frame rate เข้าไปที่หน้า Setting แล้วไปหวด Benchmark กันเลยดีกว่า เอาให้ตึงที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่ต้องไปจุนจ้านกับ Advanced Setting แล้วมาวัดกันด้วยตัวเลข คือณตอนนี้ผมค่อนข้างพอใจนะ ที่เล่นแล้วมันลื่น เท่ากับว่าเราสามารถเล่น Red Dead ที่ไหนก็ได้ โหมาถึงเจอหิมะก่อนเลย frame rate อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บวกลบ โอ้โห เฉยเลยเว้ย เอฟเฟกต์พายุหิมะทำอะไรเจ้าเครื่องนี้ไม่ได้เลย บอกได้คำเดียวว่าเหลือแดก เหลือแดกจริงๆ อ่ะ หมดละ ต่อไปอะไร แสงจันทร์กับทะเลหมอกยามค่ำคืน มันจะเป็นเส้นแสงที่ทะลุผ่านแนวใบไม้ออกมา แล้วก็กระทบกับวัตถุ ไอเนี่ยตัวแดกเลย วัดอุณหภูมิรอบเครื่อง อยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะครับ มันจะมีลมร้อนๆเป่ามาข้างเครื่องไงผมวัดให้ดู สามสิบหก แล้วก็บริเวณแป้นที่เราวางฝ่ามือ ยี่สิบสาม องศา ไม่ร้อนครับ ถ้ามือไปโดนก็จะอุ่นๆ มันคือระบบระบายความร้อนอัจฉริยะนะครับ อาร์ โอ จี Intelligent Cooling เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ อาร์ โอ จี ที่ได้มากับเครื่องเลยครับ ยี่สิบสี่ องศา ยี่สิบสาม ยี่สิบหก ราวๆนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่มี Vapor Chamber กับ Liquid Metal อยู่ใน ซี พี ยู และ จี พี ยู นะครับ วัดยังไงก็ได้ไม่เกิน ห้าสิบ เพราะมันเป็นโลหะเหลวนำความร้อน ช่วยในการเร่งประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็ระบายความร้อนในตัวเครื่องได้มากกว่า สิบ องศา บอกเลยว่าโหดสัตว์ ไม่ต้องไปหาพัดลมมาเป่าใต้เครื่อง สามสิบเอ็ด กล้องไม่โฟกัส ด้านหลังเครื่องวัดได้ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ลมร้อนที่เป่าออกมา ไม่ต้องวัดละช่างแม่ง มาเสพตัวเลขกันดีกว่า แสงไฟยามค่ำคืนมันจะมี glow รอบๆ เห็นไหม Ambient Light ไม่มีผลทำให้ frame rate มันร่วงเลย ลื่นหัวแตก แต่ทั้งนี้ผมยังไม่ได้ลอง overclock ดูนะครับ ถ้า clock น่าจะโหดกว่านี้ ไปลองกันเอาเอง อันนี้เครื่องทดสอบครับ ยังไม่กล้าสนมาก อ่ะ มาถึงก็ปล้นเลย อาเธอร์หม้อแกงทำไมนายทำอย่างนี้ benchmark ก็ทำอะไรเกรียนๆกับเขาเหมือนกันเว้ย เป็นการทดสอบโหลด เอ ไอ ในฉาก น่าจะอย่างนั้น ไม่ยิงนะครับ ออกไปเจอ เอ ไอ ที่เยอะขึ้น ไม่มีปัญหา วิ่งปลอ ลื่นๆ อุณหภูมิ สี่สิบสี่ องศา เอายิงละ <laughs> เกียนแตกจนได้ อ่ะ ควบม้าหนี เดี๋ยวตำรวจไล่ชัวร์ วัดได้ สี่สิบเอ็ด องศาครับ ไม่เกิน ห้าสิบ ฟันธงได้เลย พอเลิกวัด มาเสพตัวเลข frame rate กันเพียวๆดีกว่า เรื่องความร้อนผมค่อนข้างวางใจละ เขาน่าจะทำมาดี ยิงบวกกับตำรวจ ยิงปืนใส่กัน เอฟเฟกต์ควันปืน โหลดฉาก ตอนไล่ล่านี่สำคัญมาก เพราะมันต้องควบม้าเร็ว และอยู่ในเมืองด้วย ในเมืองนี่ object โคตรเยอะ ทำงานหนักแน่นอน อ้าว ลงทำไมเนี่ย หลบหลังต้นไม้ เย็ดเข้โคตรห้าว ยิงใส่หัว โอ้โห ยิงแม่นยังวะ aimbot ปะเนี่ย aimbot ใน benchmark กดโหดมาก มึงยิงเกินหกนัดแล้วเนี่ย มึงยิงปืนเป็นละครช่องเจ็ดไปได้ เอ้ย ไอ้นี่แหละตัวปราบเซียน ปึ้มเข้าให้ เฉย เอฟเฟกต์ระเบิดนี่ ทำให้กระชากได้เหมือนกันนะ แต่เฉยว่ะ ไม่เป็นไรเลยครับ ลื่น เออ ไม่ปะทะแล้วใช่ไหม อาเธอร์มึงโกงอ่ะ benchmark โกง Cattleman Revolver ยิงได้แค่หกนัด มึงล่อเป็นสิบ บ้าไปแล้ว คุณจะสังเกตได้ว่าหน้าจอมันลื่นๆนะครับ นี่คือจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ สาม millisec เห็นชัดทุกการเคลื่อนไหว แจ่มสัสๆ บอกเลย รีวิวที่ดีต้องมีราคา บอกเลยแล้วกัน เครื่องนี้มูลค่า ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ หกหมื่น มีทอน ต่ำสุด สามสิบเจ็ด สูงสุด หนึ่งร้อยสอง ค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบสอง นะครับ สุดยอด แรงสัสๆ ประหยัดเหี้ยๆ พกไปไหนก็ได้ด้วย เหมาะสำหรับชาวเกมเมอร์สายบ้าพลัง บนงบที่ไม่เกินแสน โอเคเลยว่ะ ผมให้ผ่าน แต่เดี๋ยวก่อน ผมยังข้องใจอีกนิดนึง เล่นสกัมลื่นไหม อ่า อันนี้น่าสน เพราะถ้าผมซื้อเจ้าเครื่องนี้ สิ่งที่ผมจะทำก็คือเอามาเล่นสกัม ไว้ฟาร์ม ไว้เฝ้าบ้าน ที่ไหนก็ได้แม้จะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย อยู่กับลูกลูกหลับ ตอนกลางคืน ควักโน้ตบุ๊กขึ้นมา เข้าสกัม เฝ้าบ้านกันโดน raid ได้ โอเค เดี๋ยวผมต้องโหลดโปรแกรม Steam แล้วก็เกมสกัม มาทดสอบให้ดู ระหว่างนี้ ตัด โอเค สกัมเข้าที่ login เรียบร้อย เข้าเกมกันเลย เห็นถามกันมามากนะครับในกลุ่ม Scum of Thailand ถือเป็นโอกาสในการพิสูจน์ให้ดูเลยแล้วกันว่าสเปคประมาณนี้ เล่นสกัมบนโน้ตบุ๊กแบบปรับ high จะได้ไหม อ่ะ แม่งใช้จอยไม่ได้อีก ชิปหายแล้วครับ เล่นสกัมด้วย touchpad ไปดิ <laughs> โอเค มาปรับกราฟิกกันก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน Control เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ Control Video Resolution เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตั้งทีหลัง ปรับเนื้อเอฟเฟกต์ก่อน Epic ดันขึ้น Epic กับ High ให้หมด อันนี้สุดแค่ไหน สุดแค่ High อ่ะ High ก็ High ได้แค่นี้นะ VSync on Effect Quality Epic Low Texture Quality เอ้ย ไม่ ไม่ Low ดิ ไม่ Low Epic Texture Memory Render Resolution ได้สุดแค่ไหน สองร้อย สุดแค่ สองร้อย โอเค งั้นก็แค่นั้น รายละเอียดต้นไม้ใบหญ้า สุดแค่ High Motion Blur เปิด มันทำให้สวยขึ้นนะผมชอบ บางคนกดปิดก็แล้วแต่ คุณภาพเงา สี่พันเก้าสิบหก Distance Field Shadow เปิด ดี เอฟ เอ โอ เปิด Reflection Epic มีไหม มี มีก็เปิด แสงสะท้อน Transparency Depth of Field ได้แค่ High ว่ะ อ่า High ก็ High Lens Flare High บางอย่างสุดแค่ High นะครับ Color Fringe เปิด Bloom Epic Tone Mapper Epic Epic ทุกอย่าง Light Shaft On Separate Transparency Pass เปิดให้หมด คุณภาพก้อนเมฆ High Streaming Speed เอาแบบยังไงดีวะ อันนี้แล้วแต่นะ ใส่เร็วสุดไปแล้วกัน โอเค Apply ไป เอ้ย เดี๋ยวยังไม่เสร็จ ต้องปรับ หนึ่งพันแปดสิบ ก่อน มันเป็นจอ หนึ่งพันแปดสิบ เราจะมาเล่น เจ็ดร้อยยี่สิบ ทำไม โอเค Setting ทั้งหมด on วิดีโอ ไม่ได้ตกหล่นอะไรใช่ไหม โอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อยละ Apply yes เด้งนิดนึง โอเค เข้าเกมเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากเห็นเลข frame rate ไม่แน่ใจว่า SCUM มีเปิดดูได้ป่ะ ในหน้าเกม ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ใส่มา อืม มีแต่ tooltip ไม่มีประโยชน์ โอเค เข้าไปดูใน single player ก่อน สร้างตัว แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เชียร์หำมาเต็ม ไม่น่ามีปัญหาอะไรมั้ง เซ็นเซอร์แล้วเนี่ย ชื่อ ชื่อ fuck แล้วกัน ไม่รู้จะตั้งอะไร ตั้งตั้งไปเถอะ อ่ะ create เลย status ไม่ต้อง โอเค อันนี้เป็นเพียงการทดสอบนะครับ ลองในซิงเกิลแล้วกัน ผมคงไม่ต้อง login เข้าตัวหลัก เพราะเราแค่จะมาดูกราฟิกกันเฉยๆ ว่าปรับ High ในโน้ตบุ๊กมันจะเป็นยังไง โหเย็ดเข้ เล่น SCUM ด้วย touchpad เป็นอะไรที่นรกมาก <laughs> อย่าให้กูไปยิงกับใครเลย สู้ไม่ได้แน่นอน เออเฮ้ยแต่ต้นไม้ใบหญ้า ปรับสุดหมดคือสวยเลย นี่คือ Epic High แล้วก็เปิดหมดเลยนะครับ เชี่ย แต่ว่าเลข frame rate ไม่มี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมออกไปโหลดก่อน ใช้ Fraps แล้วกัน ง่ายๆดี อดีตสุดยอดโปรแกรมที่ผมเคยใช้สมัยทำช่องใหม่ๆ แต่ก่อน Fraps คือดีมาก เดี๋ยวนี้มีดีกว่า แต่อันนี้คือมันฟรีแล้วก็ดูเลข ผมจะมาดูเลข frame rate เฉยๆ โหลดแล้วติดตั้งซะ ตัดก่อน โอเค มาต่อกันเลย Continue คราวนี้มีตัวเลข frame rate ฟ้องข้างจอแล้ว ได้เห็นกันเต็มๆ เจ็ดสิบ เฟรม แปดสิบละ เก้าสิบ โอ้โห ไหลลื่น เจ็ดสิบ แปดสิบ โอ้โห แม่งไม่มีชะงักเลยเว้ย ลื่นเหมือนเล่นใน พี ซี เลย พลังแห่ง Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ จับคู่กับ Radeon อาร์ เอ็กซ์ หกแปดศูนย์ศูนย์ เอ็ม เขย่าจอก็ไม่เป็นหาอะไรเลยครับ สบายบรือ <laughs> อ่ะขอเขย่าจอหน่อย มันก็จะมึนๆหน่อยนะคุณผู้ชม มองตรงแถบ stamina เข้าไว้ โอเค ผมจะเขย่านะ ให้เห็นว่ามี screen tearing นิดนึง แม้จะมี screen tearing แต่ว่า frame rate ไม่ร่วง มีแต่จะขึ้นนะเนี่ย เนี่ยแม่งขึ้นมาหลักร้อยแล้วอะถ้าจะไปลองในเมืองก็คงต้องวิ่งไกลนะไม่ต้องหรอกอยู่ในป่านี่แหละ ถ้าในป่าลื่นขนาดนี้นะในเมืองสบาย อาจจะมี drop ลงมาบ้าง นอกนั้นไม่น่ามีปัญหาสำหรับโน้ตบุ๊กราคา หกหมื่น ขายแม่งตรงนี้เลยแล้วกัน สายโหดไปซื้อมาซะ ราคานี้รับประกัน Exclusive Care On Site Service สาม ปีซ้อนเลยนะครับ คือถ้าเจ๊งก็มาซ่อมให้ถึงบ้านอะภายในประเทศนะ แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุ Perfect Warranty หนึ่งปีแรก ถ้าเครื่องเกิดอุบัติเหตุก็ครอบคลุมค่าอะไหล่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแหกตาดูซะ ว่าหายจริงๆ ไอ้ที่เล่นไปเมื่อกี้ ไม่ได้ไปอัดมาจากเครื่องอื่นแล้วเอามาตอแหลว่า เครื่องกูแรงนะ อ่ะดูซะ ประมาณนี้ อ่ะวิ่งต่ออีกหน่อย จะเอาอะไรมาตัดต่อแล้วเนี่ย อ่ะดู ดูเข้าไป ดูเสร็จแล้วก็ไปซื้อมา เพราะโดยส่วนตัวผมแล้วถ้าไอ้เครื่องนี้เข้าไทยผมก็คงจะโดนเหมือนกัน เพราะว่าแม่งโคตรเจ๋งเลย เหมาะแล้วกับคำว่าแรงสัสๆประหยัดเหี้ยๆ เอาไปลือต่อกันด้วย ไปละ